ก็อันฮ้อนฮ้อนข้างหนึงเย็นข้างหนึง ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนเนาะ ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องสะท้อนกะ ไปเร็ว แล้วบดได้ได้นี่นะเอามาให้เราแน่
เนาะบ่เป็นหยัง
ฮะ
ได้แล้ว
แซ่บบ่
ขอบใจไรเดอร์ค่ะแกงหน่อไม้
อืม เรามาแกงหน่อไม้ เออให้เราชดกินเล่นแน่ แซ่บบ่ไอ้ <laughs> สบายดีเด้อเนาะทางอายเพิ่นเฮ้ยพี่น้องลาบหมูเด้อแซ่บบ่
โดย
บ่เขาบ่แซ่บก็มีแต่สีมือเฮาได้น่ะ
แซ่บทุกอย่าง
ถ้าเฮาว่าไผขี้เดียดเฮาอดเด้อมื้อนี้
โอ้ยใครจะขี้เกียจเนาะ
หายันว่าเนาะ เพราะว่า เป็นคนเฮ็ดเบิดเลย ลูกสาวสบายดี ลูกสาวขี้กะ แม่เจ้าขี้กะสบายดีแม่ก่อน คาบเฮ็ดหยังอันนี้ใหญ่แหละ เป็นสาวเลยคาบเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ โอ้บ่ได้อายผู้บ่าวไทยว่าไปว่านี่น่ะ ฮะ
พ่อแล้วบ่เอามากระยาแกงหน่อไม้
กินกินจนเบื่อแล้วบัดนี้เนาะ
สองถ้วยแล้วบ่มากเลย
ดีเด้เสียดาย
บ่แล้ว
นั่นยังไร
จะได้ท้องว่ายังบ่มีหม่องลง
เป็นยังเนาะไปกินเอง
หน้ากล้องสิได้นี่บัดล้างกล้องแล้วบ้านบ่ทันเพิ่น
บ่เป็นหยังหนูไหม
เจ้าก็เอาความจริงมา
ชอบด้วยก็ตี
แม่นอายเพิ่นได้
คันล้างกล้องเฮาบ่ทันเพิ่นได้
เออ อย่า อย่าว่าบ่อย่าว่าแห้งบ่
เอามวยตุ๊กตา ก็ใส่อะไร
แซ่บเนาะ ไวอะไรดิมาวันนี้แล้วว่าเลย
ลาบหมูก็แซ่บแกง
แซ่บบ่อ๋ออันนี้บ่แม่น้องหมวยเพิ่นว่านะโอ้สบายดีเด้อ
ซื้อค่ะ
เจ้าค่ะ
จะอยู่
พักพักกันนี่เพิ่น
ปี
สามสิบปี
อืม
ตำกันกับสาวทอง
บ่
แต่แต่ว่าเพิ่นสิยังหนุ่มกว่าเพิ่นแบบสบายเนาะ
สบาย สบาย
เพิ่นยังหน้าใสซ้ำมันนี่ได้เพิ่นยังงามได้แม่ยังว่า
พักพักกันนี่บ่มีไผมากินเนาะ
มากินอยู่มากินกินจนหมดได้
อืม
แต่บ่พอกินก็ได้บ่แรง
แม่น
ได้พัก ยังสดอยู่
พักไปกินกะลาบกับหยัง
เพราะว่าเพิ่นน้อยเพิ่นบ่กินผัก
ตัวนั้นเด้อคือบ่มีผัก
พี่พี่พี่ลูกเลยให้ไปพักผ่อนข้างใน
ขอบใจหลายๆเด้อ
มามาทางหัวเตียงก่อน ไป
อยู่ให้กิน
คิว
เพิ่นได้สาวทอง
ไปไปคิฮะ
โอ้
เว้าเอาใหม่ด้วย
หลายเด้อสำหรับอาหารเที่ยงมื้อนี้
โดย
สำหรับแกงหน่อไม้และกะลาบหมูเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ
โดยโดย ดีใจแหละว่าว่าแซ่บกันเนาะ <laughs> พากันไปว่าแล้ววันนี้
อาหารกินแซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่างอ่ะเนาะ
กินแล้วพากันแซ่บมีบ่ว่าบ่ซอยเพิ่นบ่
บ่บ่บ่เป็นหยัง ให้เจ้าของเฮือนเพิ่นเฮ็ดเองอะนะ เห็นเจ้าของเฮือนเลย เออ
นี่เอารถมาให้ก็นั่งเย็น
ไปมาตุน
น้อย
สบายดี
สบายดี
เป็นอะไรแซ่บบ่
หืม
แซ่บอยู่บ่
ยังมันลองเลยกระทองไง
อ่ะยังไม่ได้กินบ่อยู่นี่
นั่งแล้ว
อ้าว
เข่าบ่ท่านล่มยังบ่ทันกิน
ว้าคือว่าคือว่าจังฉันนะบ่กุ้ม นั่งกินก็บ่ได้ชวนเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่
ว่าดอกอันนี้
วิ่งเพิ่นว่ะ
อย่าอิ่มได้กินเดียว
โคตรพอแล้วนี่
กินแตะลนตรงนี้
เนาะอันผู้นั่งชอบปากก็ชอบมือน้ำลายเอียกอยู่กับบ่
ญาติผู้อิ่มญาติผู้อิ่ม
คอยอัดคลิปกันจนแล้ว
บ่
มาอีกรอบนี้
หันหันไปอะไรก็ยังยังบ่ชอบอีกเทื่อติ
แนมแล้วแนมอีกอยู่
สิบ่ได้นี่ดิ
มันเบิดไปได้ถ้วยหนึงนี่ถ้วยนี่ว่าจงไม่ค่อยว่าจ่ายยังเหลือ
ช่อง
เดียว
ช่องเบิ่งอยู่บ่
ช่องแล้วช่องอีกครับพ่อท่วงเพิ่น
ยืดก็
เพิ่นสิคิดเห็นอยู่บ่
เออ
แกงหน่อไม้ยังได้แต่น้ำบัดนี้ ยังอยู่บ่ในหม้อน่ะ
บ่อะไร
เบิดเลย
แม่น
ได้กินซ้ำบาดนี้แล้วกันบาด
ยกหมอไว้ได้อกี่ดิ
โอ้ยเนาะจักซี่ก่อยก็สิแวงไว้เนาะ
นึกว่านึกว่าสิให้เพิ่นกินเรือก่อนบ่
ลองใจเพิ่น
ไปได้แซ่บอยู่บ่มื้อนี้
บ่ตรงรถ
ฮะ
อย่าอ้อมค้อมเลย
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออแซ่บก็ว่าแซ่บเนาะ
แซ่บมันนี่ฮะ
อืมเมื่อวานก็เมื่อวานก็ว่าแซ่บคือกัน
เอ้า
วันก็แซ่บเมื่อวาน
อืม
คำว่าบ่แซ่บนี่ก็บอกจะได้ปรับปรุงเนาะก็บ่ได้ให้บ่ได้เครียดหรอวะ
สิไปใส่เกลืออีก
ละวันนี้
อ้าวยาแล้วบ่วะนี่
บ่ละลายไปซ้ำบาดนี้
วันนี้คือสิเหลือไว้ประตูนะบัดเนาะ
เก็บปล่อยบาดนี้ครับเจ้า
ก็เหลือไว้เจ้าเก็บได้
บ่
แม่นบ่ได้เหลือให้กินได้เหลือให้เก็บได้
เพื่อแล้วนี่
ฮะ
คุณก็ยังอยู่
ยังเต็มร้อยติ
อืมอืมอืมเก็บก็เก็บเท่านั้นแล้วฉัน เป็นจังไดเนาะกระสมเจ้าของบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แหละ เออมาล้างมือก็สิกินโลดมันก็กลัวโพด ฮะ
อิ่มเลย
ถามมาบ่
บ่ได้กินบ่
มันยังไม่ได้กินนี่เด้ตัวเอ้ย
นั่งเบิ่งอยู่สิได้
กินโลดแล้วกินก่อนบ่หากินมานี้
อืม
อ่ายังบ่ทันอยากดอก
คือบ่กิน
จักหน่อยพุ่นละ
จักดอยพุ่นแล้วติ บ่อึดดอกของกินอยู่นี่ไกนะ
ว่าง่ายๆให้เจ้าปิดคลิปก่อน
อืม
ได้เว่าไปได้เด้
สิได้
จะได้กินน้ำลังบานนี่เออตึงตาเขาได้บ่ได้ว้าย เดี๋ยวรถ
เออ
มันจังอิ่ม
แบบตักแค่ตักแค่แล้วว่าเฮ็ดเฮ็ดคือเจ้าของบ่ได้กินนี่ติ
แม่นนี่ก่อนอดเอาเด้อใจเด้ออยากอดเอา
อยากก็เอาเด้อบ่
เอา ได้จะได้เว้าได้จะเนาะ
สิเก็บไปอย่าพาดิ
อดเอาอดเอา หมดละให้หมูลงเบิดหมดแล้วเฮาก็ได้สิกิน
เอาสัตว์ใหญ่แล้วนะปูน่ะสัตว์นั่นพื้นเดียวนึง
อ่าเนาะ
โอ้
เที่ยง
พักเที่ยง
ขอเที่ยง
บ่เป็นเกียวจ้าบ่
นะ
บ่เป็นเกียวจ้าบ่
นี่แล้วองค์ข่อยได้นี่
อืมเตรียม
ช่วงบ่ายได้นี่
บ่โอ้ดีดีดี
ก็เข่าล่มต้นหนึง ฮะบ่
เอาแล้วได้หั่นน่ะ
บาทนี่เพิ่นกำชับ
เฮ็ดได้บ่นี่
เอ้า อ่า
ฮะ
แล้วกันบาทนี่
อย่ารถ
ละมาพี่มานี่มาหาบ้าวนี่เออ
เพิ่นเพิ่นมีหยังสิถามน่ะบอกว่า
เจ้าได้ยินอยู่บ่ตั้งแต่เพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่นะ
นั่งรถก่อน
ได้ยินอยู่บ่ ฮะ บักหลาได้ยินอยู่บ่กันนี่ เอ้าเพิ่นว่าได้เพิ่นได้ยินอยู่บ่เพิ่นว่ากับบ่าวเมื่อกี้นี่ เกี่ยวเข่าบ่แล้วบ่ต้องเมื่อว่าซั่น
ให้แล้วเด้อเพิ่นว่ามื้อนี้ว่ะ
อ้ายก็เลยอยากขอเหือขอแห้งเจ้าอยู่ซอยอ้ายนี่เด้อ เดี๋ยวอ้ายบ่ได้เมื่อได้ลูกชายอ้ายถ่านี่บ่แห้งได้นี่
น้องหยังแต่นี่น้องน้องน้องจิมมี่บ่ น้องกุ๊กกี้บ่
น้องคุกกี้
กุ๊กกี้ดิ
น้องจิมมี่เด้
กุ๊กกี้อ่ะ
บ่ได้มาบ่
มันยังมาเพิ่นยังน้อยอยู่
บ่พอ ยังน้อยอยู่
อืม
พอหน้าเพิ่นสองครั้งนี่แหละ รอบก่อนเพิ่นเพิ่นมาน่าสิแม่น
แม่น อ้ายโมบ่ ตัวเป็นอ้ายกกบ่ฮะ อืม ป้าสุเพิ่น
เมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่มันแดดมันแดดเนาะ
มันแดด
มันร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนแห้งอยู่
อิ่มอิ่มแล้วบ่กินข้าวน่ะ
อิ่มอยู่บ่กินข้าวกินน้ำก็ได้
บ่ โอ้ สุเพิ่นพากันลังมานั่งพี่ดาว
ต้องดัง ต้องดังนะ
เป็นยังไง
ต้องดังมันหอม
<laughs> ไปยังอยู่เชิงดิ
หน่อยว่าจมน้ำลัง
อย่าไป
หอมหอมหอม
อีก จำได้กี่เม
เพิ่งไปหาหมอมาวานนี่ได้นี่
กันนั่นก็ได้ อ่า
บัดมือ
มันก็หอมนี่สดก่อนนานเอาละได้ยินดอกจมน้ำลังมาเลย
อืม
อืม
ช่วยอันเอ้ยสาเราไปทางไหน คักมาเกี่ยวเขาหน้าว่าเตียงนี่เปิดปูสาดให้นอนรถ บ่ได้ยะ ถ้ามีหบอยู่ให้หน้าเพิ่นก็สิปูอยู่ให้หน้าพุ่น
เที่ยวเที่ยวเขาหบเรื่องเรื่องสิ
เที่ยวเขาห่มเนาะ มันแดดดีเนาะ ปกติแล้วมันแดดเนี่ยขนาดเท้าย่างไปย่างมาจำนี่ก็ยังแดดเนาะ
บ่มื้อนี้ตั้งบ่มีลมเนาะ
แม่น
บ่มีลมเลยมื้อนี้
ว่านี่ก็บ่ปัน
สงัดได้มื้อนี้นะ
แม่
อืม
ต้องเปิดกันได้นี่ก็เย็นแล้วมันโล่งแล้ว
ว่าว่าอยู่ให้หน้าเลย
ลูก ลูกด้วยสกูสายแป้ป้า
<laughs>
ป้าป้ากูไปไม่เคยจะไปอยู่คนเดียวก่อนก็ได้เลย
มาเป็นลมไม้ได้บัดนี้ เวลานั่ง
แกงวัยรุ่นบ่จะเป็นนะ
คือว่าเฮานี่บ่เท่ากับพี่ข้าตามหาเออบ่แม่น
เฒ่าแล้ว
<laughs>
แจ้งผู้เฒ่ากับผู้เฒ่า
เนาะเฮ้ยเนาะ
คือว่ายังหนุ่มอยู่เนาะ
นุ่มบ้าบ่ลูกสามลูกสี่นี่นุ่ม
จักปีแล้วเจ้าน่ะ อ๋อเกิดเก้าหนึ่งเนาะสามสอง ฮะ ใส่ถุงยางกว่ากระป๋องกะ
ใส่ถุงยางได้บ่หน่อย
อ๋อ
ใส่ถุงยางอ่ะ
<laughs> หยาดนอนกันเลย เอามาอีกนอนนะ แต่อย่าเหยียดแนวเนาะ เอาไปมาไม่ได้กี่พูดกี่พูดไม่กวด
แน่แน่แน่มาด้วยเนี่ย
มันบ่มีหรอกของเก่าหัน
ของที่เขาบ่ใส่แต่บ่
แมน
มีอยู่
มีบ่
พี่
ผู้ตาย
โอ้ยชื่อฉันเลย
มีใครได้หรอ มีใครได้หรอก
โอ้ยเด้อเด้อ
อย่างอวยไปอวยไปดิ
บ่แม่นเขาตูดเขาตูดมา
โต๊ะ
บ่ตูดกับไงลัง มาเด้อมาเด้อ มาน้ำหวาน มาจับมาเด้อมาจับมาเด้อ มามามา มาเด้อมาเด้อ
ขอบใจ
น้ำหวานน้ำหวานโอ้ย
จับไปเลย
กินแล้วนั่งพักผ่อน
นี่ก็ไหม
ต่อคิวต่อคิว
ต่อคิว
โอ้ยลูกสาวคอยกาขี่คอ ประตูอยู่
เดี๋ยวไปให้ไอ้กลุ่มเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวไปหาไอ้กลุ่มนะ บ่ได้มีหน้ามีหลังลูกข่อย หาพ่อหาพ่อเขาดิ
บีจะเอาตัวใด
เอาหนึ่ง
ได้เอาลายลูก
ไอ้เอ้ยเอาก่อนไอ้เอ้ยเอาก่อนไอ้เอ้ยจะเอานะ
เดี๋ยวก่อน ก่อน เดี๋ยวก่อนพี่พี่
ใครยังเหลือใครยังไม่ได้ ขาดเลย
ครูก็ได้เปล่า
ยัง
จับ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 ไปใช้นี่
สิบปลายคน
ให้พอลงมา
เอาไปตู้จะไปเด้อจะบอก ไปก็ยาเด้อ
อีหลาชิล่มลูก
จะตั้งเอาไม้ลูกหลานนี่ใช้จอกนี่
เอาไปให้กลุ่มไป
อันนั้นน่ะจะปวดจะไปนั่นน่ะ
ให้พอลบมาแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มาเลย อยากผลิตกันไหม
เอาจัก ขายเครื่องกัน
ถ้าผู้หญิงมาตักก็อีกเด้อ
ความน้ำมันมันต้อง
อีหลาอีหลา วิวลิ ความได้ลูก นี่เด้นี่อยากกินกันลูก
หลายให้ดูท้องอีกเนาะ
อ่าพ่อ กินเพื่อจังเอาใหม่เด้อลูกเด้อ
ยายกินบ่
โอ้ยยายกินก็บ่ได้ดอก
แต่แนวของโของหวานนี่ได้
มาเอาอีกเด้อแผ่บ่อิ่มเด้อ ได้เด้อ
กันหวานนี่แล้วแล้ว
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ใช่เยี่ยมก่อนเยี่ยมให้ป้าลูกเยี่ยมอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยมากบอกดิ ให้เจ้าสิไปใช้นะบ่นอนบ่น่ะ ฮะ
ไปใกล้เพิ่นเด้ออายเพิ่นเด้อ
อยากไป น่ะพอตู้ก็มาแล้วเจ้าสิไปใช้ บ่ลูก
บ้านนี่ ได้จ้าง สามโมงสี่โมงเนี่ยบ่ได้เขาโคตรละพันบ่ได้ยังได้เขาได้ผู้เชนปลายเชนปลายวาน เขาเขาตึกเนาะ บอดบอดพวดเอาได้ เขาได้ผู้เชนปลายลุงสามโมงสี่โมงก็ได้นะ
เดี๋ยวถ้าเขาตึบนะ มาเอาอีกเด้อไปมาเอาอีกแม่น้ำบาดยังอยู่เลย หลายเลย ไปใช้ลูกนะ
มอนมอนไปได้มอน
โอ้
มอนมาเขาเนี่ย
อีไลละของเจ้าอยู่พี่ลูก
เรื่องมอนนะ คักนะเนาะอยู่นี่
โอ้กะเห็นบ่ห้อง
อืมคอยเห็น
ยังก็ยากแม่ขาดก็ยากอันนี้ถ้าเป็นของอยู่ในเฮือนนี่ของคนบัด
บ่ได้
ไม่จ้า
จักอย่างนี้เนาะ
น้องอยู่นี่
มอนกับมอนเพิ่น
ห่วงได้เนาะบ่ยอมอีกเลย
โอ้ยลูกหลานแม่
นอนอูก็บ่ได้ไปนอนอูป้าตัวอยู่นี่ โตโตนอนอูเฮา
เฮาได้โดแดเพิ่นเฮาได้อันนี้
เฮา
นอนอูเฮาคุณน่ะ
ห้องหาประตู
น้ำกันบ่
เดี๋ยวประตุนไปนอนเด้อ
ให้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 ประตูไปนอนอยู่บ่ลูก เอาบ่ให้นอนบ่จ้ะ
นอนเย็ดเหนียวได้เมื่อยเลยได้ ไปนอนดีกว่า
บ่บ่บ่
ไปนอนโซฟาพุ่น
ไปนอนพุ่นจ้ะ
นอนบ่ นอนไส
อ่าให้
โอ้แล้วมันเด็ดเลยน่ะ
ให้ให้เพิ่นไปนอนอันโซฟาบ่จ้ะ เอาให้นอนใช่จ้ะนอนอูก็บ่ให้นอน นอนโซฟาโลดถ้าบ่ให้นอนอูเด้อ
มันสิเด็ดมันสิเด็ด
มันแดดได้ลูก เออได้ยินบ่เพิ่นบอกจ้ะ
เน็ตบ่
เด็ดแล้ว
ให้เพิ่นนอนใช่จ้ะลูก
เอ้ยนอนให้นอนใช่จ้ะ
ให้นอนใช่ลูก
นอนโซฟาบ่
ให้นอนใช่ลูกเอา
โซฟาก็บ่ให้นอนอีก
อืม
นอนใช่จ้ะนอนอยู่นี่บ่นอนนี่
อ๋อ
อ่า
ให้นอนอยู่ใช่ให้เพิ่นนอนอยู่ใช่สิดู เพิ่นบ่ขี้ดอกอูนะมันแดดแด
ฮ้อนเลย
มามา
ย่านแต่เขาขี้โอ้เพิ่น
ความเลย
อันหมอนเพิ่นกาติ
มอนเข้าไปยังน่ะ
น้ำแข็ง
มอนเข้าไปยังน่ะอยู่
เออวานนี่ก็ได้ขายน้ำแข็งขายดีดีประตูจะได้ออกไปเอาอีกวานนี่ก็
มีไม่เป็นผู้หอดทองลูกกว่าคนไป
อืม
บ่มัน
ไปอีกบ่ตอนแรกอ่ะ
บ่
อ๋อไปตอนบ่ายฮะ
มันนั่นเนาะมันกินก็ไม่แห้งก็ได้มันกินกับ
อืม
น้ำเย็น
แม่นนะถ้าน้ำร้อนไว้แล้วติกินก็บ่มีแห้ง
น้ำก้อนน้ำแข็งได้เบิด
เฮียนไว้ใส่ห่วงสังเมียน
กันว่าเฮา
แม่น
แน่นอนโบเลี้ยว
บ่แม่นเพิ่นสิเอาลูกเอ้ย
นั่งลงนั่งลง
ไม่ตู้เราเคยกินน้ำห้อนนี่ก็กินได้น้ำห้อน
เออแม่นถ้าคน
ก็บ่ได้กินน้ำแข็ง
ว่านนี่ว่านนี่แพไอ้ผู้เจ้านี่แพนแพไม่ตู้นะสิสิปาดอันเทียนมือให้เขาก็บ่ได้ ให้กว่าแพวิว
เจ๊บิวเลยเนาะ
อืม
ไว้
ไม่ จน
เจ๊บิว
ต้องให้ถึกใจเพิ่นนี่นะจังได้เนาะ
บ่ให้แซ่บแซ่บบ่ลูก
ได้บ่
สิกินลายอะไรเด้อเป็นไข่เด้อ
อืม
บ่แนวแน่บ่แน่
กินลายได้เตี้ยพอแล้วนะ
ป้านี่ก่อนป้านี่
ไม่ตู้อยากได้ไม่ให้กินไอ้ได้จะได้กินเหมือนไม่ตู้
ไม่ตู้สิเป็นไข่ดอกลูก
ตั้งจะจับจับตั้งไว้ตั้งไว้
ไม่ตู้อยากกินน้ำเจ้าหาได้ลูก
นั่งลงนั่งลง
กินก็บ่กินดอก
มอนไปก้มไปตู้เอามอนมาให้เพิ่น
เอาหมอนเฮาเพิ่น
หมอนเพิ่น
เอาไปก็บ่ได้
มาเมียน เพิ่นให้มาเมียนหมอนเพิ่น
เฮียนไม่ใช่กี่ทีนะ เนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปโมนซื่อๆได้ลูกเดี๋ยวเพิ่นก็มาคืน
แม่แม่ตู้หมอนเท่านะเพิ่นนะ
ไปเจอชอนเจ้ากี่ที เฮียนเอา
หมอนอ่อนเพิ่นเด้หมอนแล้วเพิ่น
คนก็บ่ได้ขนาดโอ้โห
ว่าสิรอให้บ่เตียงมาขายละบานก็จักหายไปใช้กินนี่
อ้าวผมเจ็บท้องแกงไม่เจ้า
ว่าหรอกแกงน้ำไม้ข่อยอีกแล้ว
ว้ามันตั้งเจ็บเนาะ
ใครอยู่ซะเป่าเจ็บท้องกินแกงหน่อไม้ข่อยวะ
ส่วนหนึ่ง
บ้า
น่าเดี๋ยวเพิ่นให้กินได้ติ
หนาวอยู่
ประตูนแสดงออกเลย
เรียบร้อย
ตั้งไว้ดีนะกินนี่เจ้า
อ๋อชิมก่อนเนาะ
ทีมเด้อจะต้องมันมาซีมมันก่อนนะ
ผ่านก่อนวะ
ให้ผ่านก่อนนะเพิ่นน่ะ
อะไรดี
ขนาดขนาดของกินยังผ่านข่อยวะนะหวานต้องผ่านข่อยก่อนล่ะ
ไปตามเพิ่นข่อยก็ได้
อ่า
ได้เถอะเนาะ
กินกับไร
บ่ได้แล้ว
อืม
ต้องชิมก่อนว่าเดี๋ยวไปว่าคนงานกินเจ็บท้องเจ็บใจเพนสิว่าห่วย
อืม
อืมเป็นหนูทดลองป่ะ
แม่นเอากินก่อนเนาะ
แม่นั่นแล้ว
ยังน่ะ
เลยขลองไผ
เต่าเชยเต่าเชย
เตาลูกอันอีอันนั้นพุ่นละวะ
เตาบับเบอร์บ่
ดอนมันละวะ เออ
เดี๋ยวซิ่งขามานะลูกบางแน่ลูกแพง
กินลายวิวเจ้านะ ฮะ จะว่าอย่างนะ
กระซิบน้ำมันแล้ว
มีเบิดแล้วเนาะ
เนี่ยนะ
มีข้าวถ้วยข้าวบวงพูดแล้ว
ครบเบิด
จ้างอีกเนาะคนเฮ็ดกิน
มีไก่มีเกยอีก ขีดเพิ่นอ๋อ
มีบ้านไผมัน
แม่น มีข้าวถ้วยเจ็ดใบเจ็ดยังว่าเพื่อน
เจ็ดไหนก็มี
เออฮีดเนาะฮีดเนาะ ฮีดไปฮีดมา
กล้วยอยู่ซั่น
มาไปแนมหมอนเพิ่นน่ะ นางวิโอ เจ้า เดี๋ยวมันด้วยมันอยากได้หมอนมันได้
หมอนเจ้ายังได้ห้องไม่ตู้ก็ได้ลูกไปไปไป นะ นะ เตี้ยเตี้ย มาไว้ลูก
ไม่ว่าจะดิน้อยเนาะ
ได้ห่วงของอะไรเดี๋ยว
เอาไปใช้ลูก เอาไปยัง เอาไปยัง เอาไปใช้ตู้ โอ้ลูกค่อย ซอยแม่ใบเฟิร์น เอาไปใส่ตู้คนน่ะ คือเก่งแท้ว่าลูกไผว่า เอาไปพูลูก
แม่ใส่ดาวยังก็มา
ว่า คือเก่งแท้น้ำมะพร้าวกระทิงเอ็มร้อย
เด้อเด้อแพ็คเด้อน่ะน่ะ
ตีพุ่งไปรถได้ทางนี้บริยาน แก้ไปรถเหรอลูก แก้นั่นแหละลูกเอ้ยแก้เอาลูกเอ้ย แก้เอาได้ปะ เบิ้งแมวให้ เฮ็ดที่ได้ลูก เอาแก้ไปเบิดนี่แก้ไปเบิดลังนี่นี่แก้ไป ซอยแม่ อ่ะเอ้ยเอ้ย เบิ้งแมวให้เอา
จุกร่างลัง
ให้แม่ชุก ตายตัวก็จับนี่ดินี่นี่นี่จับนี่นี่นี่ลากสิมาจับทั้งนี้ดึงทั้งนี้ให้สิชุก อือจับที่ใดลูกจับที่ใด อืมเออดึงไปบัดนี้
นัก
นักไม่ใส่
นักไหม
เก่งขนาดลูกสาวข่อย ซอยแม่เพิ่น วันนี้แม่อ้วนก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่า ผลงานกินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้มาเอาอีกบ่ลูก
นี่เอาตัวนี้มานี่นี่ สปอนเซอร์สีเหลืองลูกเด้อไปจากน้ำมะพร้าวไอติมนี่เด้อไปเอาไป
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองก็จะได้จบคลิปไปแล้ว อยู่ในห้านค้าห้านขายน้องยูรี่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้วสบายดีเด้อบัดสุขสุขคนเนาะ